ฟอร์ดสวัสดีครับ อยู่กับเจ้า Ford Fiesta นะครับ นี่โฉม เอ็ม เค เจ็ด โฉมแรกนะครับ ดูเครื่องสกอนนี่ไง swap เครื่องนะครับ เค สี่ เอ ทู หรือ อาร์ บี บี ทู ตัว สองร้อย มาที่ Flywheel นะครับ ลงพื้นจริงๆ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวอยู่ที่ความสมบูรณ์ของเครื่องนะครับ มาเริ่มต้นกันด้วยนะครับกรองอากาศใช้เป็นกรองเดิมของ Fiesta นะครับผมดูดเข้าอากาศอ่าดูดดูดอากาศเย็นผ่านกรองแล้วก็เข้าลิ้นของตัว เค ยี่สิบสี่ นะครับผมอ่าลุกฝาแดงนะครับ เหมือน Type R นะครับหล่อๆแบบนี้นะครับ ตำแหน่งเครื่องเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างนะครับ ตำแหน่งแบตไว้ที่เดิมนะครับผม ท่อเดินดาวปลายให้ใหม่นะครับผม แล้วก็แท่นเครื่องเป็นแท่นสร้างทั้งทั้งทั้งสามตัวเลยนะครับผม สายแอร์เดินให้ใหม่นะครับ อ่าถ้ากลับไปที่แท่นเครื่องก่อน แท่นเครื่องสมมุติว่าลูกค้าจะ maintenance เนี่ย สามารถใช้ของ Ford Fiesta เหมือนเดิมได้ทั้งสามตัวเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเราทำตัวเครื่องเข้าหาตัวรถนะครับ จะได้ไม่งงกันนะครับผม ส่วนตัวท่อแอร์นะครับ เดินให้ใหม่ทั้ง low และ high นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ คันนี้เปลี่ยนแผงแอร์ไปใหม่ด้วย คันนี้มีหม้อน้ำอลูมิเนียมบวกพัดลมคู่ด้วยครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ราคารวมวางแบบนี้นะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ของเดิมจะเป็นราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ขึ้นมา สามพัน บาท เนื่องจากอ่าตัวเครื่องมีราคาสูงขึ้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็ยังมีตัว oil cooler นะครับ นี่ข้างล่าง ออยเกียร์ออโต้นะครับ มาพร้อมเกียร์ออโต้ห้า speed นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองขับกันครับว่า feeling การขับจะเป็นยังไง โอเค ไปครับ
ครับ ก็เข้ามาอยู่ในรถ Ford Fiesta นะครับ วางเครื่อง เค ยี่สิบสี่ เอ ทู หรือ อาร์ บี บี ทู ตัว สองร้อย ม้าที่ Flywheel นะครับผม ก็มาขับใช้งานให้ดูครับว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ เนี่ยครับ torque มันมีให้ใช้ตั้งแต่รอบต้นๆเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวคันนี้ผมไม่น่าจะพาแบบไปทดสอบความเร็วอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า test ไปหลายคันแล้วมันก็ pattern เดิมๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าเฟียต้าที่มาวางกับผมไปส่วนใหญ่จะเอาไว้ใช้งานนะครับ แต่ต้องการ torque ที่หนักมากขึ้นนะครับ ก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ มาดูระบบภายในกันนะครับ ภายในก็อธิบายไปแล้วก็ตรงนี้ครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เอ ซี ปิดเปิดปกติได้นะครับผม ปรับความร้อนความเย็นได้เหมือนเดิมนะครับไมล์ขึ้นครบปกติ วัดรอบขึ้นครบปกตินะครับผม โอเค เนี่ยครับ เราแค่แตะคันเร่งประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพุ่งมากนะครับ ด้วยความที่ character ของตัว เค ยี่สิบสี่ ครับ เป็นรถที่ torque หนักมากๆนะครับ ช่วงชักของลูกสูบเยอะมากๆ อ่า ช่วงชักของก้านสูบเยอะมากๆนะครับ แล้วลูกสูบก็มีขนาดที่ใหญ่ด้วยนะครับ ก็รีดแรงม้าออกมาได้ดีพอสมควรนะครับ โอเค ก็มาพร้อมเกียร์ออโต้ห้าสปีดนะครับ เป็น torque converter นะครับผม โอเค แล้วก็เสริมเรื่องอความร้อนนิดนึงนะครับ คันนี้เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมพัดลมคู่นะครับ ก็ถามกันมาเยอะว่า ของเดิมมันเอาไม่อยู่อ่ะพี่ถึงต้องเปลี่ยน ไม่ใช่นะครับ ของเดิมก็เอาอยู่นะครับ เอ่อลูกค้าบางคนเขาอยากใช้รถนานๆ ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท อายุการใช้งานก็ยาวๆนะครับ เพราะเป็นอลูมิเนียม ไม่ใช่พลาสติกนะครับผม แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีกว่าเก่าด้วยนะครับ คันนี้ก็ใส่อยู่นะครับ ความร้อนโดยรวมก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะครับ ไม่เกิน เก้าสิบ ทุกคันนะครับผม แล้วก็ ถามว่ารู้ได้ไง อันนี้เสียบเกจไปแล้ว แต่ผมเปลี่ยนเกจไว้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกตัวติดให้นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็เครื่องเกียร์นะครับ มีรับประกันให้ หก เดือนนะครับ มีปัญหาอะไรเข้ามาได้เลย เงื่อนไขคือลูกค้ารับรถไปนะครับ ผมรับประกันให้ หก เดือนหลังเสร็จนะครับ แต่มีข้อแม้ ลูกค้าต้องเอารถมาให้ผมนะครับ เช่นออกค่าสไลด์มาอะไรประมาณนี้ครับ พอถ้าเจอแบบไปพังกลางทางแบบว่าไกลๆอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วอ่า แล้วก็เกียร์เป็น Torque Converter นะครับ ตัวนี้ไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ ถ้ามีปัญหายกเปลี่ยนเลยครับ โอเค เครื่องก็โอเค ใช้งานได้ดูแลตามระยะกันไป โอเค เนี่ยครับโอ้ ผมเหยียบนิดเดียวเอง แล้วเกียร์ เนี่ยช่วงต่อเกียร์แบบดีมากนะครับ มันไม่ได้ห้อยนะฮะ ครับ ถือว่าโอเคมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องเบรกอะไรเงี้ยครับ เบรกเดิมเอาอยู่ไหม ต้องอัพไหมครับ เครื่องใหญ่ขึ้นคำตอบไม่ต้องอัพนะครับ เปลี่ยนแค่ผ้าเบรกดีๆ ก็พอละครับ เบรกเดิมเนี่ยใช้ดีอยู่นะครับผม อ่า มันไม่ได้แบบ ถึงเครื่องมันซีซีเยอะก็จริงแต่มันก็จำกัดความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดแบบจะทำให้เร็วกว่านี้ก็ต้องไป remap กล่องเอานะครับ โอเค ก็ค่าตัวในการวางก็อยู่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมมีอินวอยให้ทุกตัว ย้ำนะครับว่าทุกตัวแล้วก็ แจ้งลงเล่มที่ขนส่งได้เลยนะครับ ค่าใช้จ่ายหลักร้อยนะครับ หรือว่าถ้ากลัวเสียเวลาก็ให้ตลอครับ เป็นคนจัดการให้นะครับ ก็ ค่าใช้จ่ายจะแพงขึ้นแต่ไม่เสียเวลาเรานะครับ ก็เลือกได้เลยว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับผม อัตราการกินน้ำมันก็อยู่ประมาณ สิบ กิโลลิตรถึง สิบเอ็ด กิโลลิตรนะครับ ใช้นอกเมืองก็จะประหยัดขึ้นอีกนะครับผม แล้วก็น้ำมันนะครับที่ใช้ได้ก็จะมี อี ยี่สิบ เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะครับ เก้าเจ็ด แล้วก็ ตัว E อี แปดห้า จะใช้ไม่ได้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยครับ ไม่ว่าจะอยู่ในตรงไหนจะเร่งแซงยังไงนะครับ แบบ เหยียบแป๊บเดียวนะครับ บอกเลยว่ามันวิ่งดีจริงๆนะครับ ครับรับทุก body นะครับ เริ่มต้นที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมทุก body ขับหน้านะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนอะเดี๋ยว โปรเจกต์อื่นๆก็มีมากมายนะครับ เดี๋ยว ผมอัปเดตให้เรื่อยๆ ทั้งช่องทาง YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะครับผมผมสำหรับใครมีอะไรสงสัยก็โทรสอบถามได้ครับ หรือทักข้อความมาก็ได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ ห้า สอง แปด สาม แล้วก็ตัวเพจ ไอแอมฟอร์ด นะครับ ภาษาไทยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ